สวัสดีค่ะ คลิปนี้ที่กับเตย อี พี นี้นะคะ มี TOFU MATCHA CAKE มาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตามชื่อเลยนะคะ เราจะใช้โตฟูเป็นส่วนผสมหลักค่ะ เอาใจสายคนรักเต้าหู้นะคะ นอกจากจะเป็นสูตรคลีนแล้วยังได้โปรตีนสูงมากๆด้วยค่ะ ส่วนผสมน้อยด้วยนะคะ ที่สำคัญเราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำด้วยสะดวกมากเลยค่ะอามาไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของเต้าหู้นะคะ สูตรนี้หลังทำเสร็จกลิ่นเต้าหู้จะค่อนข้างแรงนะคะ คนที่ไม่ชอบกลิ่นเต้าหู้แรงๆแนะนำให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไประหว่างทำด้วยนะคะ ดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรนะคะ และทำยังไงบ้างคะ
ส่วนผสมในสูตรนี้ใช้แค่ หก อย่างเท่านั้นค่ะ เต้าหู้นิ่มญี่ปุ่น สามร้อย กรัมค่ะ ในคลิปจะใช้ของโตฟุโออิชิค่ะ จะเท่ากับ หนึ่ง แพ็คพอดีค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ หญ้าหวานปริมาณตามชอบค่ะ ในคลิปจะใช้ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่เบอร์สาม สองฟองค่ะ อัลมอนด์ป่นละเอียดครึ่งถ้วย ส่วนถ้ามีแบบเต็มเมล็ดหรือแบบสติ๊กที่กระเทาะเปลือกแล้วนะคะ นำไปปั่นละเอียดนะ สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ผงชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองช้อนโต๊ะ นมธัญพืช หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ นำเต้าหู้นิ่มมาใส่ชามผสมค่ะ บี้เขาให้ละเอียดนะคะ แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตามด้วยไข่สองฟองเลยค่ะ คนให้เข้ากัน พอส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากันดีแล้วตามด้วยหญ้าหวานค่ะ ปริมาณใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ หญ้าหวานแต่ละยี่ห้อความหวานไม่เท่ากันนะคะ แต่เลยบอกได้ไม่ตายตัวนะ เอาตามที่เพื่อนๆเคยใช้นะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะนำเขาไปปั่นนะคะ ใช้สปีดช้าที่สุดเลยนะคะ ปั่นเสร็จมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เทใส่ชามผสมเลย แล้วทยอยแบ่งใส่อัลมอนด์ป่นละเอียดลงไปนะคะ เราค่อยๆแบ่งไปเรื่อยๆนะคะ ทำอย่างนี้จนกว่าจะหมดค่ะ ในคลิปได้แบ่งใส่อยู่ประมาณ แปด ทีนะคะ เราใช้ไม้พายหมุนตะล่อมไปในทางเดียวกันนะคะ ค่อยๆหมุนไปเป็นวงกลมค่ะ ช้าๆนะคะ จะทำให้เกิดฟองอากาศน้อยที่สุดค่ะ อพอเข้ากันดีแล้วเขาจะได้เนื้อข้นๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราพักเขาไว้ก่อนค่ะ นำนมธัญพืชที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เอาแค่พออุ่นนะคะ ผสมกับผงชาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ คนจนผงชาเขียวละลายหมดค่ะ หลังจากผงชาเขียวละลายหมดแล้วเราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ นำส่วนผสมที่เราพักไว้เทลงพิมพ์เลยค่ะ เราจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะ ตรงนี้เน้นให้เต็มฐานพิมพ์นะคะ หลังจากนั้นเอียงพิมพ์ค่ะ เคาะไปด้วยนะคะ เอียงพิมพ์ไปด้วย หมุนให้ส่วนผสมไหลไปตามขอบพิมพ์ค่ะ ส่วนผสมที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนำมาผสมกับชาเขียวที่เราละลายไว้กับนมค่ะ ใช้ไม้พายหมุนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตะล่อมไปช้าๆนะคะ พอเข้ากันดีแล้วจะได้เนื้อสีเขียวเนียนแบบนี้ค่ะ เทลงพิมพ์เลยค่ะ เราจะเทตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ให้เขาไหลไปเองนะ อันนี้ค่อยๆเทแบบช้าๆนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เคาะให้อากาศเบาๆก่อนเข้าหม้อค่ะ วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนค่ะ ในคลิปจะใช้หม้อทอดของอันติมาโคซ่านะคะ เขาจะมีโหมด preheat อัตโนมัติค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ เปิดหม้อวอร์มรอได้เลย ตั้งไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส สามสิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันค่ะ เปิดออกมานี่เป็นกลิ่นเต้าหู้กับกลิ่นชาเขียวนำมาเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบกลิ่นเต้าหู้แรงๆนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเพิ่มระหว่างทำด้วยก็ได้ค่ะ นำเขาไปพักบนตะแกรงจนพิมพ์รอบๆเย็นสนิทค่ะ ก่อนตักแบ่งนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ พอพิมพ์เย็นสนิทแล้วค่อยๆแซะรอบๆขอบก่อนนำออกจากพิมพ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรีนทีโตฟูค่ะ ขนมคลีนเน้นโปรตีนสูงสูงเลยนะ น่าจะถูกใจสายคนรักเต้าหู้ค่ะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ